บทสรุปนะครับมีคุณหอยยอดเยี่ยมอยู่คนเดียวนะครับที่สามารถทายได้ถูกแต่สภาพเนี่ย
สภาพ
หนักกว่าคนที่ทายผิด
หน้าทำไม
เสียเวลา
อ๋อ
เวลาไปต้องไปล้างหน้าแต่งตัวใหม่มันเสียเวลา
เดี๋ ยวนี่ไม่ได้แต่งหน้าใหม่เลยแก้มแดงเองว่างั้นเถอะ
ใช่
อีก 4คนที่เหลือก็หน้าผ่องกันไป
ครับ หน้าผ่อง
โอเคมาคุยเรื่องคุณบอลก่อน
ครับ
เดี๋ยวคงยังจำกันได้ว่าคุณบอลเนี่ยเป็นเจ้าของคณะสิงโต
ครับผม
ยังอยู่ไหมคณะคุณเนี่ย
ยังอยู่
หลายปีแล้วนะ
ไม่รับงานอะไรบ้างคณะคุณเนี่ย
เฮ้ย
ทุกงาน
คนอื่น
ชื่อคณะ
ลูกหลวงพ่อโบสถ์บนครับ
จังหวัด
อยู่ที่วัดเสวตฉัตรเจริญนครฮะ
เจริญนครกรุงเทพ
อะไรนะลูกอะไรนะโทษ
ใช่ครับ ลูกหลวงพ่อโบสถ์บน
โบสถ์บน
หลวงพ่อโบสถ์บน
โบสถ์บนนี่อยู่ในวัด
ใช่ครับ
เสวตฉัตร
ถูกต้อง
มีโบสถ์ล่างด้วยโบสถ์บนด้วยใช่ป่ะ
ไม่คือชื่อหลวงพ่อ
อ๋อ
อ๋อเหรอหลวงพ่อโบสถ์บน
โบสถ์บน ใช่ครับ
ทำไมถึงอยากเป็นเจ้าของคณะสิงโต
คือผมเนี่ยจะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยพ่อผมเคยเป็นเจ้าของคณะสิงโต
พี่ครับ ที่นี่เอาคนมาด้วย
ไหน พี่กิ๊กอย่ามองคนแต่ภายนอกสิ เขาอาจจะเป็นทายาทมหาเศรษฐีก็ได้
ไม่ ถ้าอย่างนี้ทายาทมหาเศรษฐีก็คงลูกบิลเกตนั่นแหละ
พี่อย่ามองคนแต่เพียงภายนอกสิครับ
ก็ต้องหาคนมาเนาะ
ถามจริงเขานอนในถังขยะหรือเปล่า
คนไม่ใช่หลุมเน่า
ไม่ใช่ อย่าเพิ่งไปสนใจเขาคุยเรื่องคุณบอลก่อนทำไมถึงอยากเป็นเจ้าของคณะสิงโต
คือผมไม่ได้อยากเป็นหัวหน้าคณะสิงโตอย่าลืมว่าการเป็นหัวหน้าคณะเนี่ยมันมีความรับผิดชอบสูง
ใช่
กับเด็ก
เลี้ยงลูกน้องทั้ง
50-60 คนคือจริงๆพี่ชูเนี่ยเขาเป็นเจ้าของรุ่นพ่อบทบน
อ่า
ชูไหนพ่อบท
ชูวัดเสวต
ไม่รู้จัก
หรือว่า คือเป็นเจ้าของละ
แล้ว
คือวันหนึ่งเนี่ยผมได้เห็นเขาในการทำเราชื่นชอบสิงโตอยู่แล้ว
ครับ
แล้วผมเห็นการดูแลการ
ควบคุมจัดการ
ควบคุมจัดการดูแลเด็กนู่นนี่นั่นเนี่ย ผมก็เลยรู้สึกชื่นชอบแล้วเราเป็นสิงโตอยู่แล้วพ่อเคยเป็นเจ้าของคณะสิงโตลูกเจ้าแม่ทับทิม
อ๋อ อ๋อ
หลวงพ่อบทบนเนี่ยเขาไปคุก
โอ้ยหลายปีแล้วฮะหลายปี
กี่ปีก่อน10 ไหมถึง 10ไหม
เกือบแล้วเกือบจะถึงแล้ว
10ปีที่แล้ว
ใช่ครับเกือบ
ประมาณ เกือบ10 ปีที่แล้ว
ฮะ
พอไปคุกคีเสร็จปั๊บ ขอเป็นอุปถัมภ์เลยขอเป็นหัวหน้าคณะเลย
คือขออยู่ในนี้ด้วย เพราะผมรู้สึกชื่นชอบใช่
ขออยู่ในคณะ ขออยู่ในคณะว่างั้น
ใช่
ไม่ใช่
เถอะ
ครับ
หัวหน้า
ผมไม่ใช่หัวหน้า
หนึ่งอันนี้เป็นเด็กคณะสิงโตวัดโบสถ์บนเหรอ
หนึ่ง ไอ้นี่ ลูกน้องเขาลูกน้องเขา
ลูกหลวงพ่อโบสถ์บนเหรอลูกน้องคุณเหรอ
ครับ
มีได้รางวัลอะไรไหม
มีหลายอย่างมีต่อตัวแล้วก็โดดเสาดอกเหมย
เห็นมันเป็นแบบกระโดดข้ามไป
ครับผม สองคนที่โดดจับแล้วก็โดดปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือเป็นสิงโตแบบสองคน
ที่เคย
บนเสา
อ่ะ
เขาเป็นคนเชิดเหรอ
หลายตำแหน่งเขาทำได้หมด
อยู่มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
คือนี่
เด็กๆเลยฮะเด็กน้อยเลย
คือ การเป็นสิงโตเนี่ยผมบอกเลยต้องเป็นตั้งแต่เด็ก
อ๋อไม่ใช่มาโตแล้วมาฝึกไม่รอด
ใช่ใช่และคือที่อยู่ในนี้บอกเลยว่าเล่นได้ทุกตำแหน่งและเล่นได้ดีด้วย
เอาดิเอาสิ
เล่นได้ดีด้วยผมบอกเลยว่าวงการสิงโตรู้จักเขา
เป็นทุกตำแหน่งผมถามก็ได้ไหม
เป็นทุกตำแหน่ง แล้วแต่นะครับจะคุยกับใครเชิญครับ
คุณน้องสามเบอร์ ตอนคุณเป็นเด็กคุณเคยอยู่บนยอดที่ต่อตัว คุณอยู่ตำแหน่งคนที่เท่าไหร่สูงสุดที่เคยอยู่เบอร์หนึ่ง
ที่6ครับ
6เบอร์สอง
6ครับ
เบอร์สาม
6ครับ
6คนอยู่ตัวที่6อ่ะพี่
ตัวน้อยเหรอ ตัวที่หกตัวสุดท้ายเหรอ
ตัวยอด
ตัวยอดเลยอ่ะโ
เด็กยอด
เคยตกไหมวะ
ห เคยตกไหมเอาไหมถามไหม
ถาม
เบอร์สามเคยตกไหม เคยเบอร์สอง
ตกครับ
เบอร์หนึ่งเคยตก
ตกครับ
แขนหักไหม
ทุกคน
เบอร์
แขนหักไหม
1 2 3ใครเคยติดคดีบ้าง
คดีอะไร คดีอะไรครับคุณ
เดี๋ยว ลงโทษอะไรวะ
ยังไม่บอกลงโทษเลย
ไอ้เอาไม้พี่เขาดู
โอ้โหมาอีกแล้วลิ้นชาอีกแล้ว
ลิ้นชาอีกแล้ว
มะกรูดเหรอ
มันคือมะนาว
กลัวเสียงแห้งครับผมน้ำมะนาว
วิตามิน
อันนี้มะกรูดหรือมะนาว
ช่วยทำให้ชุ่มคอครับผม
หนึ่งลูก เคี้ยวเข้าไปทั้งลูกเคี้ยวแล้วกลืน ให้ใครกิน อาปากเคี้ยว เคี้ยวเลย เคี้ยวยิ้มยิ้มไว้มีความสุข เคี้ยว ปุ๋ยได้แต่เม็ดนะปุ๋ยได้แต่เม็ด
อดทนอาไทยเราต้องอดทน
ทำไมทำของผมกินเปล่าอย่างเงี้ย
โอเคนะ
โอเค
โอเคไปอย่าขายออก
โอเคได้ ขายไม่ได้ ไป
เขาเป็นแขกเขาดุมากเลย
เคยดูสิงโตไหมคะ
เคยค่ะเคยค่ะ
ที่เขาต่อตัวกันนะมีต่อตัวมีการเชิดไปมาไปไหว้ศาลเจ้าอะไรตามบ้านได้
ไม่พี่ดูแต่ตอนนี้นะบอกคณะสิงโตนะอย่างคณะของบอลเนี่ย
ครับ
คือเขาวัดกันตรงนี้แล้วไอ้ เสาดอกเหมยเนี่ยลีลาใครมากกว่ากัน
นี่เขาระดับชนะมา
เวลาเราไปงานเนี่ยลูกค้าก็จะบอกไหมว่าเฮ้ยเอาเสาดอกเหมยหรือไม่เอาหรืออะไรไง
อยู่ที่บางทีเราเสนอกับเขาต้องการ
อืม
บางทีถามว่าติดต่อสิงโตคุณต้องการอะไรบ้างงานอะไรก่อนอันดับแรกเปิดร้าน
ครับ ครับ อืม
คุณเป็นร้านอะไรครับ
ครับ
มันมีแล้วแต่เปิดร้านยางร้านทองร้านอะไร
ครับ
มันไม่เหมือนกัน
โอ
คุณต้องการแบบไหนเต้นไหว้อย่างเดียวหรือเอาโชว์ด้วยเอาเสาดอกเหมยเอากระบอกเอาหอ
้ อืม ครับ
คือเลือกได้อะ
อืม
ถูกต้อง
เคยออกงานแล้วตกป่ะเสาดอกเหมย
เกือบทุกคณะ
ต้องเคยตก
ถูกต้อง
แล้วตกแล้วบอกเขาว่าไง
เขาเรียกว่าพลาด
โอ๊ย โอ๊ย
เปลี่ยนคน
โอ๊ยแล้วก็เดินเก็บหัวเก็บหัวกลับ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  โอ้โหกลับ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 
แล้วตกเปลี่ยนคนใหม่มาลงไหม
ไม่คนเดิมฮะ
เอางี้ผมมีข้อมูลเพิ่มครับ คนผู้นี้ที่เป็นลูกน้องของคุณบอลเนี่ยนอกจากเขาทำงานสิงโตแล้วด้วยนะครับ
อืม ฮะ
เขาเป็นอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนด้วยนะครับเวลาไฟไหม้น้ำท่วมเขาก็ออกไปช่วยคน
อ๋อโอเค เหมือนร่วมกตัญญูเหมือนมูลนิธิ
คุณเล่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาดิ
อปพล
อปพลเอาเรื่องที่เขามาช่วยเหลือรวมทั้งช่วยบุคคลด้วย
อปพล
วันที่ผมบ้านไฟไหม้เอาเหตุการณ์นี้ที่ผมรู้สึกบ้านผมไฟไหม้บ้านย่าผมไฟไหม้คือมาเลยเกณฑ์คนมาเลยก็มาด้วยกันมากับพี่ชู
นี่เรื่องจริงนะ
อืม
แล้วเด็กคนนี้ก็อยู่ในที่เพลิงไฟไหม้มาช่วยหาของตั้งแต่เช้ายันมืด
เอาไฟไหม้ เออ เออ
2-3 วัน
เออ
โดยมาที่ไม่เอาตังค์ผมสักบาท
ช่วยแบบไม่มีอะไรเลยนะไม่ได้อะไรเลย
อืม
ใช่
อืม
ช่วยจนถึงขนาดว่าพอวันสุดท้ายเขาช่วยเสร็จบอลพูดกับเขาไปเลยว่า
เอาทองคืนมา
เอาทองที่มึงไปขุด
ทองกูอยู่ไหนที่พวกคุณเจอ
ไอ้บ้า
ทองละลายใช่
แล้วตกลงเจอยายไหมเจอยายไหม
ฮะ
ย่า
ยายผมนอนในกองเฟืองบ้า บ้าบอ นั่นแหละ
บ้าไฟไหม้
ก็คือเขามาช่วยแบบไม่เอาอะไรไม่เอาอะไรช่วยหลาย
ผมก็
อาสา
วัน
เลย
สมัครอะเขาอย่างนี้นะมั้ง
คือก็เลยบอกว่าคือผมทิ้งพวกเขาไม่ได้คือไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ถ้าผมไปรับใช้เขาได้ผมจะไป
งานของน้องคนนี้ที่คุณเคยไปช่วย
ก็คืองานบวชงานแต่ง ผมเอานครไปเลย
นี่แต่งงานด้วยเหรอ
งานคนน้องคนนี้น้องคนที่มาเนี่ย
แต่งแล้วเหรอ
ใช่
งานบวชเขาพี่บอลก็เอาทั้งคณะไปช่วยงาน งานแต่งเขาคุณบอลก็เอาคณะตลกไปช่วยงานหมดเพราะว่าผูกพันเป็นกัน
ถูกต้อง เพราะว่ามันใจอะ
ไม่ มันเป็นใจ
เอาใจคบใจ
ใช่เอาล่ะเชิญน้องแกรนครับเดี๋ยวนะใจเย็นนะวิเคราะห์ดีๆเพราะเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะ
เอาเปลี่ยนไม่ได้เหรอคะ
ทีเดียวจบ
ครั้งเดียวครั้งเดียว
ลา
ครั้งเดียวนะ
ลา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 
ทีเดียวจบ ถ้าทายถูกหมดผมกับพี่บอลกินมะนาววิเคราะห์ดีๆเชิญ
คือข้อที่แล้วเนี่ยหนูวิเคราะห์ตาม ความเป็นไปได้สภาพความเป็นจริงใช่ไหมคะแต่แล้วก็โดนหลอก
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นอะไรที่จริงมันจะต้องไม่จริงอะไรไม่จริงอันนั้นจะจริง
อืม
คือแกน่ะคิดว่าคือคิดมาตั้งแต่แรกแล้วค่ะว่าต้องเป็นพี่คนที่สองแน่เลยเพราะว่าขนาดตัวเขาอะ
ว่า ขนาดตัวเขาทำไม
หนู เห็นแวบนึงตอนที่เขาเดินมาค่ะ
มันทำไม
รู้สึกว่าเขาแบบคล่องแคล่วอะ
ของแคล่ว
แล้วคน
ทำไมเขาเดิน
ทำไมเขาเดิน
อ๋อออกแนวสิงโต เดินแล้วพร้อมจะตุ้งแช่
ไปได้ปะ
ไม่ใช่ค่ะ
ติดเดี๋ยวติด
โอ้มันติดขนาดนั้นเลยเหรอ
สิงโต ติดขนาดนั้นน่ะ
มันติด
แล้วไงต่อ
บ้า
ไม่ใช่คือ
เดินมาแล้วดูทรงดี
เขาดูกำยำค่ะที่พี่บอลบอกว่าต้องเขาคือเขาฝึกเป็นปีใช่ป่ะคะหลายปี
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่า เขาถ้าคนที่มันฝึกมาหลายปีมันคงจะไม่แบบผอม
ตอบว่า
เบอร์สองค่ะ
ไปเบอร์สอง
สองครับ
เดี๋ยวคุณพี่
ครับ
เปลี่ยนไม่ได้
เอาให้แน่ๆได้เอาให้แน่ๆเอาแน่ๆสุดท้ายเอาแน่
เบอร์หนึ่งค่ะ
ๆคำตอบสุดท้ายคือ
เบอร์หนึ่งค่ะ
ไปเบอร์หนึ่ง
ครับ
เอาละเว้ยเอาละเว้ย เอาละเว้ย
แหมไอ้เบอร์หนึ่งตาลอกแรกทำไมเฮ้ย
เอาละเว้ย
แหมผู้หญิงเลือกหน่อยตาลอกแรกนะ
ว แล้ว
เอ้ยมอง
เอาตาขวางตาขวาง
พี่
ตาขวาง
ไม่รู้นะมันตบพี่ผมไม่ช่วยนะ ผมช่วยไม่ไหวจริง
คิดว่าตบคุณจะโดนเหรอ
หรือว่าไม่มีมือเหรอ
คิดว่าคุณไม่ได้ไง
แล้วหลบได้ไหม
ไม่ได้สิ
คนต่อไปเมื่อกี้ใครคนต่อไป
ป๋าครับ
ป๋าครับ จะตามไปกับน้องแกรนหรือจะไปเอง
เลือกเบอร์สอง ไม่มีเหตุผล
ไม่มีเหตุผลด้วยไม่มีเหตุผลด้วย ที่
แน่เบอร์สองอ่ะ
เปลี่ยนไม่ได้นะครับเอายืนยันนะครับ
รู้แล้ว
เอาเบอร์2ครับไม่ซ้ำแล้วเราสบายใจแล้วนะฮะบิ๊กเดอะสตาร์
ผมเห็นด้วยกับพี่แกนะตอนแรกอะที่บอกว่าคนจะฝึกมันต้องแบบกำยำหน่อย
อืม ใช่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 อ่ะ
ครับ แล้ว
แล้วคุณไปเปลี่ยนทำไมอะ
แล้วเปลี่ยนทำไม
ก็หนูโดนหลอกเองไงคะ
ใครหลอก
หนูก็ไม่รู้ว่า
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวมีใครหลอกอะไรมันวะ
อ่ะเราบิ๊กเลือกอะไร
ผมว่าเบอร์สองครับ
เพราะ
เพราะว่าแบบเขาดูแบบกำยำดูฐานอะถ้าจะเป็นตัวสิงโตใช่ไหมฮะฐานต้อง มั่นคงหน่อยฮะเวลาแบบเชิดสิงโตเวลากระโดดเวลาอะไรเงี้ยฮะก็เลยแบบดูพี่เบอร์สองเขาน่าจะแบบแข็งแรงแข็งแรงดีอะ
เนาะ อืม
ตอบว่าจะไปกับพี่กิ๊กหรือจะไปกับแกรนมีให้เลือกหรือจะไปเองเบอร์3ไม่มีใครพี่บอลอมยิ้มอ่ะพี่บอลอมยิ้มอ่ะเอางี้ดีกว่า
ผมมากับพี่แกน
ดีมากบิ๊ก
ไปเบอร์หนึ่งไปเบอร์หนึ่งด้วยกันดีกว่าไปเบอร์หนึ่งด้วยกันดีกว่า
ตอบว่า
เบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งครับ
อ่ะ
คุณดูเสนาหอยของผม
เสนาหอย
คราวที่แล้วเขาโชว์เหนือถูกอยู่คนเดียว พูดสิ
เบอร์ที่ไม่ใช่เลยเนี่ย เบอร์หนึ่ง
มันจะ เพราะ
ไม่มีทางใช่เลยครับ ผมเชื่อว่าคนลักษณะแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าไม่น่าใช่ทั้งสาม
เบอร์หนึ่งแม่งตัวใหญ่ไปเบอร์หนึ่งตัวสูงไป
ตัวสูงไปนิดนึงแล้วดูสังเกตเบอร์หนึ่งและเบอร์สาม ใส่และแต่งตัวไม่เข้ากับการที่จะเล่นสิงโตได้
เขาไม่ได้ใส่ชุดนี้เล่น
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับคุณฟังผมให้ดีฮะคุณสัญญาคุณากร
ครับ
เบอร์สองเขาใส่อุนิสกะไทเกอร์ มันเกี่ยวกับสิงโตเสืออะไรเงี้ยคุณดูรองเท้า โอนิสกะไทเกอร์
ไทเกอร์แปลว่าเสือไม่ใช่สิงโต
เสือ
เสือกับไอสิงโตใกล้เคียงกันคุณดูข้างหูเขาดีๆฮะ
สิงโต
ข้างหูใครฮะ
ทำไมฮะ
คุณดูข้างหูเขาดีๆ
เบอร์อะไรฮะ
มันมีรอยรองเท้าอยู่
โอ้ย
โดนเหยียบไง มันแผดคุณดูหูไม่ปกติหูขวาเขา
ครับ
ไอ้ตรงนี้สังเกตไม่ได้เป็นการตัดผมหลอกจริงๆมันเป็นการคลูดของรองเท้าลง
คุณรู้ไหมคุณวิเคราะห์แบบนี้นะคุณหอยคุณผิดเลย
ทำไมฮะ
เพราะเบอร์หนึ่งไม่มีหู
โอ้โห
คนไม่ใช่ปลาไหล เหยียบจนหลุดไปแล้วเหยียบจนหลุดไปแล้ว
แล้วไอ้บ้า
จึงต้องไว้ผมบล็อกปิดไว้
ไม่อะอย่างนั้นขอดูผมเปิดหูให้ดูหน่อย ผมทายเบอร์สองครับ
เอาละคนละคู่เลย
เฮ้ยเบอร์สองล่ำนี่เบอร์สองล่ำเบอร์สองล่ำ
เก่งมากเรา
ถ้าออกเบอร์3ตายหมู่
ตาย
เรียบร้อยนะ
เรียบร้อย
เฉลยครับ
เดี๋ยวมาถามเลย
คุณเบอร์ 3คุณคือลูกน้องของคุณบอลเชิญยิ้มคณะสิงโต
เอานะ
ลูกหลวงพ่อโบสถ์บน
ลูกหลวงพ่อโบสถ์บนจริงหรือสับขาหลอก ตอบ